ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปนานวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับเกม Minecraft เนาะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเอง อันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นต้องฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน เมื่อกี้เจอซอมบี้ใช่ปะ ซอมบี้อยู่ตรงนู้นใช่ปะ โอ้โหเยอะเลย เยอะเกินทุกคน ก็ฟาร์มไปก่อนนะ หลายคนน่าจะรู้จักดีเนาะว่าเกม Minecraft เล่นยังไง อันนี้ ผมก็เลยมา อัด คลิปเกม Minecraft นี่แหละ ผมก็ไม่มีเกมอะไรจะให้เล่นนะ อีก1 เดือนผมก็จะซื้อมือถือใหม่แล้วค่อย มา อัดคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire แล้วกันเนาะ มือถือเก่ามัน พูดไงดีวะ มันโดนแบนนะทุกคน ไม่รู้เป็นไร GM แบนมั่วเปล่า แต่เกมมือถือผมมันโดนแบนไปแล้ว ผมเล่นไม่ได้ น่าเศร้า ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆทุกคน วันแรกนะ แนะนำนะเนี่ย เกมไหมครับ แนะนำเลยว่า วันแรกไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปเยอะๆ ให้ได้ไหมเยอะๆ ลืมบอกไป นี่ก็กดไป ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน กดมา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมไม่มีห้องส่วนตัวอัดคลิป ผมไม่มีห้องส่วนตัว ผมก็เลย มาอัดตรงนี้แหละ โอเค ก็ จากที่ได้ก็ต้อง โอ้โห เสียงรถทุกคน โอ้ เสียงรถทุกคน น่าอายเหลือเกินเนาะ ที่อัดคลิปมีเสียงรถเสียงยนต์ มือถือก็แดก ฆ่าไก่ก่อน เฮ้ย หนึ่งทีแตกเลยเหรอ โคตรแดงนะ Minecraft เนี่ย ฆ่าไก่หนึ่งทีแตก เอ้า ทุกคน แดงไปเปล่า ฟาร์มของโคตรเดียว ก็ดีนะทุกคน นี่มันเป็นตัวเต็มนะ ไม่ใช่ตัวก๊อปนะ ผมซื้อมาจาก Play Store โอเคนะ เข้าใจนะ อันนี้เป็นของตัวเต็ม มันก็จะ แตกเร็วอย่างนี้นะ ถ้าเป็นของตัวก๊อปเนาะ ค่า 4-5 ทีนะ ถึงจะตาย ฆ่าไก่นะ ฆ่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่แหละ ถ้าตัวเต็ม เวลาเราไม่มีอาวุธอะไรไปตีมัน เราก็จะ ตีมันเอามือเนี่ย เอามือตี4ทีก็แตก แต่นี้ก็จะประมาณ2ทีมั้งแตก ถ้าเป็นตัวเต็มนะ จะฟาร์มต่อไปละ เจอไก่ก็ต้องกินไก่ เจออะไรก็ต้องกินอันนั้นแหละ ฟาร์มต่อไป โอ้โห รถใหม่ด้วยทุกคน ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงรบกวน ฟาร์ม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  เฮ้ย ไก่ ไก่นี่หว่า เฮ้ย ไก่ เอ้า ทุกคน ไก่วอนตายซะแล้ว โอ้โห ฟาร์มอยู่เสือกมาวอนเองนะไก่ ผมไม่เกี่ยวนะเนี้ยนะ คุณเสือกเองนะคุณไก่ โอเค มาเอาหินตรงเนี้ย โอ้โห แมงมุมทุกคน โอ้ ต้องเอาดาบมาก่อนทุกคน มากำจัดแมงมุมเอ้ย creeper โอ้โห ทุกคน สวยซับสวยซ้อนมา creeper โอ้โห ดีที่ไม่โดนนะ ให้มันฟาร์มของให้ จำ ขอบคุณนะ creeper จำเลยทุกคน creeper มาระเบิดหินให้ ผมก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรมากหรอก ผมก็จะเล่น ประมาณสัก10 นาทีก็ได้กันเนาะ ผมจะเล่นสัก10 นาที ผมจะมา นี่แค่ EP 1เนาะ ถ้าใครชื่นชอบเกมในนี้ก็ อยากให้มี EP 2 หรือว่า EP 3 EP ต่อๆไป ก็เม้นมาข้างล่างคลิปเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ บอกชื่อเกมมาแล้วเราก็จะไปโหลดมาแล้วก็จะมาเล่นให้ดูเนาะ ว่าเกมนั้นมันมีอะไรดียังไง โอเคนะ <coughs> ข้อดีของเกมนี้ก็คือพื้นที่น้อยมากทุกคน พื้นที่น้อยนะ ก็จะดีมากเลย กราฟิกแบบแม่งโคตรสวย ถ้าลง mod เข้าไปอีกโอ้โหยิ่งสวยเลยทุกคน mod ภาพสวยอะไรประมาณนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห โพไซดอนใช่ปะ ถือหอยมาใช่ด้วย โพไซดอน โอ้โห โอ้โห เสียงอะไร โอ้โห ทุกคน เวรกรรม สวยซับสวยซ้อน เจาะเข้าไปก่อน ผมจะเข้าไปอยู่ในนี้ก่อนนะ1 คืน คืนแรกผมจะเข้าไปอยู่ในนี้ แค่อะไรผมก็ไม่ได้ขนมาทุกคน โอเค ผมจะฟาร์มตรงนี้เลย ฟาร์มต่อไปเลย ไงดีวะ ไงดี โอ้โห คิดนาน คิดนานเลย โอเค จงเป็นปล่องก็ใส่ช่องนี้ไป แล้วเราก็จะคราฟประตูมา ประตู เอาประตูละ เราก็จะทุบตรงนี้ทิ้งไป โอเค จากนั้นก็ใส่ประตูตรงนี้ครับ ใช้ได้นะทุกคน เป็นบ้านคร่าวๆนะทุกคน โอ้โห มากวนอะไรตรงนี้ คุณ อุปกรณ์อัดคลิปก็กวนจัด โอเค ก็จะเอาคุณมานะ ก็เอาดาบมาก่อนนะก่อนอื่นจากดาบแล้วก็ที่ขุดสำคัญนะที่ขุดสำคัญนะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะ แล้วก็เตา ผมจะมาทำพวกอะไรวะ เฮ้ย บ้าป่ะ แต่เอาขวานมาฟันหินเฉยเลยทุกคน โอ้โห ผมเป็นบ้าแน่นอน เอาขวานมาฟันหินทุกคน คิดดู โอ้โห คิดได้ไงเนาะ เอาขวานมาฟันหิน เอาออกไปก่อนขวาน แป๊บ ยุงโคตรเยอะ ไม่ต้องมาวีวีใส่ผมเลยคุณยุง โอ้โห เผาถ่านก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห เอาสักหนึ่งถ่านหนึ่งก้อนหนึ่งก้อน เดี๋ยวคุณถ่าน เอากลับไปแป๊บ โอเค ก็เอาเป็นว่าจบ จะรีบจบไปไหน ฟาร์มก้อน ท่านผู้ชมเขารออยู่ดูอยู่ EP แรกเราจะไม่ทำอะไรมากนะ แค่ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ ฟาร์ม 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 จนกว่าจะได้ ตอนนี้ก็เบล2แล้ว เราจะฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มต่อไปจนกว่าจะแข็งแกร่งแหละเราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะ คนเรียกก่อน เมื่อกี้คนเรียกทุกคน โอเค ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน โอเคนะครับท่านผู้ชม ผมก็ต้องขานไป โทษทีนะ ผมต้องไปทานข้าวแล้ว ข้าวผมยังไม่ได้ทานเลย เฮ้ย โอเค ดัวก็พัง ไม่ใช่ดัวนี่ ที่ขุด อันนี้ก็เรียกที่ขุดทุกคน ที่ขุด อ้าว โอเค เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้ จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ไว้มาต่อ EP หน้าเดียวกันเนาะ EP 2 เนาะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้แหละ ขี้เกียจ เจ็บคอนะครับทุกคน